สวัสดีครับผมบุญ Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวพระเครื่องของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ ทุกๆคนได้รับชมนะครับผม
พระเอกที่ในคลิป
พ่อท่านเขียว กิตติคุโณวัดห้วยเงาะ จังหวัดปัตตานีปี 2555 นะครับผม
ใช่พี่มันมี
รุ่นเศรษฐีนะครับ พ่อท่านเงาะกิตติคุโณ หรือวัดปัจจุบัน วัด อรัญสิการามนะครับผมวัดห้วยเงาะ เหรียญนี้ปี 2555 นะครับผม นี่วัดห้วยเงาะครับผมมีบาร์โค้ดด้วยนะครับ บาร์โค้ดครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ครับผมบาร์โค้ดโอเคครับ บาร์โค้ด อำเภอโคกโพธิ์ปัตตานีครับปี 2555 นะครับผม อายุ ของ หลวงพ่ออายุ 93 ปีครับปัจจุบัน 72 พรรษานะครับอายุ 93 ปี 72 พรรษาครับ เทพเจ้าฝ่ายบู แห่งเมือง ลังกาสุกะนะครับผม พ่อท่านเขียวเกิดในครอบครัวชาวนาที่อำเภอเมือง จังหวัดยะลาปี 2473 นะครับผม อายุครบ 23 ปีท่านได้อุปสมบทที่ วัดนางโอม พ.ศ. 2492 โดยมีพระครูมนูสมการวัด พระนานุภาพเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับผม พระอธิการแดง วัดนาประดู่เป็นพระกรรมวาจารย์ พระอธิการทองเป็นพระอนุศาสนาจารย์ ท่านเป็นพระเมตตาสูงนะครับผม เมตตาสูงท่านไม่ยุ่งเกี่ยวกับ เงินนะครับไม่ยุ่งปัจจัยท่านไม่ยุ่งเลยครับผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับเงินทองทองเลยครับผมไม่ถือเงินถือทอง เมตตาสูงมากครับ กราบได้สนิทใจครับผม คน แถวทาง3จังหวัดชายแดนใต้จะเรียกท่านว่าตาหลวงนะครับผม ก่อนเกิดเหตุการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านได้ปลูกเสกเหรียญหลวงปู่ทวดแจกให้ประชาชนทั่วไปครับ ปรากฏว่าคนที่แขวน เหรียญที่ท่านสร้าง ไม่ได้เป็นอะไรสักคนนะครับผมปลอดภัยหมดนะครับไม่มี เสียชีวิตเลยครับปลอดภัยกันทุกคนครับถึงปัจจุบันนี้ครับผม
นะ
คนแถวภาคใต้3จังหวัด เรียกท่านว่าฝ่ายบูแห่งเมืองลังกาสุขะนะครับ ท่านไม่ยอมย้ายวัดหนีไปไหนครับเป็นขวัญกำลังใจให้คนในพื้นที่นะครับผม พ่อท่านเขียวเหรียญท่านศักดิ์สิทธิ์มากครับพุทธมงคลใน
ก่อนนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เปี่ยมล้นเลยครับผมเหรียญท่านพ่อเขียวนะครับ
สอง แป๊บนึงนะ
ปัจจุบันท่าน ยังมีชีวิตอยู่นะครับผม
อ๋อหนูอยู่กับเคสและแม็กที่สวนสาธารณะค่ะ
พ่อท่านเขียวกับหลวงปู่เทียมหลวงปู่ทิมขอโทษนะครับผม ได้สร้างเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นแรก2497ด้วยนะครับผมนี่ท่านเป็นผู้สร้าง เหรียญหลวงปู่ทวด กับหลวงปู่ทิมครับปี2497นะครับผมแจกให้ประชาชนใน3จังหวัดชายแดนใต้นะครับนี่ผมมีเหรียญหนึ่งครับเก็บไว้ครับ เป็นมงคลชีวิตเลยครับผม ก็ ขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ